สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ Futsal addic กันอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ กับ ช่วงของการแข่งขันที่ต้องบอกว่ากำลังขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นก่อนจะปิดเลกแรกในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ สัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมไป พูดคุยครับกับหนึ่งทีมฟอร์มแรงที่กำลังทำผลงานยอดเยี่ยมอยู่ในขณะนี้ครับภูเก็ตยูไนเต็ด ที่มีฟอร์มการเล่นในบ้านค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับโดยสามารถเก็บชนะได้ทุกนัดเลยนะครับยามที่ลงเล่นในสนามศูนย์กีฬาสะพานหินนอกจากนี้ครับยังมีข่าวสารความเคลื่อนไหวแล้วก็ ไฮไลท์นะครับทั้งสุดสัปดาห์และก็กลางสัปดาห์ที่แล้วครับเอามาฝากกันด้วยสำหรับ Futsal addic ในสัปดาห์นี้ครับ ภูเก็ตยูไนเต็ดนะครับจากฤดูกาลที่แล้วที่ขึ้นมาเป็นน้องใหม่ในไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกครับและทำผลงานอยู่กลุ่มกลางตารางนะครับปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการเสริมในเรื่องของตัวผู้เล่นมากมายครับ ดึงผู้เล่นมาจากศรีสะเกษนะครับอย่างกูกู้รวมไปถึงฟรานซิสโกแจ็กสันที่เป็นดาวซัลโวจากปีที่แล้วด้วย รวมถึงธนากรเพ็ญประกูลครับที่เข้ามาเป็นตัวหลักในปีนี้นะครับโดยผลงานของพวกเขาครับการที่ลงเล่นในบ้านแข็งแกร่งแล้วก็เก็บชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเกมที่สำคัญที่สุดครับก็คือเกมที่ชนะราชนาวีไปหกประตูต่อหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาครับมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับสมจิตวรรณวงศ์ครับเฮดโค้ชที่เข้ามาปลุกปั้นแล้วก็เข้ามารับเผือกร้อนนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ครับเตรียมจะแต่งตั้งทางด้านของอนุชามั่นเจริญอดีตนักฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับมาเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชครับ
สิ่งแรกเลยต้องขอบคุณประธานสโมสรนะครับคุณปรีชาวุฒิกี่หิ้งครับแล้วก็ผอ.สโมสรครับคุณ เฉลิมพลเกิดทรัพย์แล้วก็ ติดต่อมาให้ ไปทำทีมภูเก็ตแทนอนุชาซึ่งก็จริงไม่แทนคือตีทำคู่กันพอดีอนุชาติดภารกิจส่วนตัวก็เลยมาไม่ได้ เลยกลายเป็นผม แต่ว่า หน้าทางคือมันท้าทายและไกลบ้านทีมที่ เป็นทีมที่น่าทำอ่ะ
อืม
มันท้าทายเตรียมตัวจะลำบากคือการตอนรวมนักเตะมากกว่ารอบราซิลมาแล้วก็มันจะครบทีมเพราะต่างคนต่างอยู่คนละที่
อืม
รวมตัวพร้อมจริงๆก็ประมาณซ้อมได้สองอาทิตย์ประมาณนะสองอาทิตย์ ความลงตัวผมก็มองแต่ว่าเห็นรายชื่อคนแล้วครับว่า ชุดไหนใครจะเล่นกับใครเพราะโดยโครงสร้างเดิมๆเขาก็มีอยู่แล้วคือ สองบราซิลเขาเล่นกับผู้เล่นเก่าๆอย่างกัปตันทีมครับ
อืม
ณัฐพงษ์ บัวสายกับ กิติพงศ์สมสุวรรณคือเด็กเก่าของภูเก็ตเลย
อืม
คือโครงสร้างเดิมคือเนี่ยภูเก็ต สี่คนในทีมชาติมาก็ เป็นชุดของเขาที่มาจากสุราษฎร์ก็ก็เล่นชุดของเขาเลยก็วางมันคือไม่ต้องวางอะไรมากคือตัวระบบเขาเล่นโดยอัตโนมัติของเขาอยู่แล้ว
อืม
แค่ไปไปปรับระบบเรื่องเกมรับให้เขาดีขึ้นนั่นเองทั้งสิบสี่คนที่ส่งรายชื่อเป็นตัวหลักหมด
อืม
แต่แต่ตัวหลักจริงคือชุด แจ็คสันสองมาซินแล้วก็สองอดีตผู้เล่นภูเก็ตคือณัฐพงษ์โพฉายกับปีพงษ์สมสุวรรณแล้วก็สี่ผู้เล่นที่มาจากสุราษฎร์
อืม
สองชุดนี้คือตัวหลัก นะครับ
อยู่ที่เราว่าจะปรับใช้ยังไง
จะปรับใช้กับกลยุทธ์กับทีมตรงข้ามว่าเขาจัดใครเล่น
อืม อืม
คือเราปรับกลยุทธ์มากกว่า
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้เล่นคนที่หกก็คือกองเชียร์ชาวภูเก็ต ที่เข้ามาเชียร์เยอะมาก เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนได้มีแรงวิ่งได้มีแรงกระตุ้นทุกอย่างครับ
อืม
ทำให้เด็ก ฟอร์มดีมากๆเวลาเล่นในบ้านเด็กเล่นดีมากเหมือนมี อบอุ่นนะครับกองเชียร์อบอุ่นแล้วก็กองเชียร์กำลังใจตลอดเชียร์มากันเยอะมาดูเยอะมาก
อืม
เป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักเตะ คือเป็นผู้เล่นที่คนที่หกเลย สำคัญมากเลยความฮึกเหิมความอยากเล่นอยากหาอยากให้โชว์มันเยอะมันมีมากมากกว่าเรื่องจริงๆผมปลูกฝังคือให้รับผิดชอบตัวเอง
ครับ อืม
นะครับถึงเวลาซ้อมถึงเวลาเล่นเล่น จบ หมดสี่สิบนาทีไม่เคยไปด่าลับหลังไม่เคยไปด่าต่อหน้าหรือ ไม่เคยใช้คำหยาบคายกับพวกนี้เลย
อืม
กับน้องๆทุกคน รักกันเหมือนลูกเหมือนหลานอยู่แบบพี่แบบน้องมีอะไรบอก
ครับ
จะกระตุ้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือทำเพื่อสโมสรทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อสโมสรภูเก็ต
อืม อืม
แล้วก็จะส่งผลถึงตัวเราว่าเราเล่นดีผลผลงานดี ผู้ใหญ่หรือบอร์ดบริหารก็ทุกอย่างก็จะตามมา ทุกคนก็มีประสบการณ์แล้วไม่ต้องบอกอะไรมาก ปรัชญาเลยครับ ปรัชญาก็ไม่มีอะไรคือ คุณจะยังไงก็ขอให้เล่นให้ผมได้มีหน้าที่คือคุณเป็นผู้เล่นไม่ใช่เล่นให้ชนะ
อืม
เพื่อสโมสรนั่นเอง
อืม
เล่นเพื่อให้สโมสรให้ชนะ
อืม
จะยังไงเรื่องของคุณ แต่ถึงเวลาคุณต้องเล่นโค้ชเส้นของว่าผมว่าทุกคนครับสองชุดทุกคนเลยที่มีเพราะว่าทุกคนอย่างชุดที่มาจากก็คืออดีตทีมชาติ
อืม
ชุดเดิมของแจ็คสันที่มีนักเตะภูเก็ตเก่าก็คือเขามาตรฐานอยู่แล้ว
อืม
ถ้ามาตรฐานคงคงไม่อยู่อันดับห้า
อืม
และคงไม่เล่นไม่ อีกสี่คนคือมาจากสุราษฎร์คืออดีตทีมชาติหมดเลย
อืม
ก็มาจากสโมสรใหญ่ๆทั้งนั้นก็คือมาตรฐานทุกคน ได้ทุกคนเลย
อืม ครับ
ก็เหมือนแต่เด็กอีกชุดนึงก็ยังขาดประสบการณ์ก็ค่อยๆปรับให้เขาแมตช์ละสองนาทีสามนาทีค่อยปรับเขาเรื่อยๆให้เขามีประสบการณ์สร้างกระดูกให้เขา
อืม
เกมไหนเล่นดีที่สุดเลยครับผมว่าเกมแมตช์ที่เจอกับ กรมทางหลวงนะ เล่นดีทุกคนแมตช์เจอกรมหลวง
อืม
กับแมตช์ราชนาวีแมตช์เจอสมุทรสาคร
สมุทรสาครนะ
กับแมตช์ชลบุรีที่แพ้สองแมตช์ไม่ดี
อืม
ตอบรับดีครับคนเข้ามาดูกันเยอะเยอะเยอะมาก
อืม
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
ครับเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
ถือว่าผลตอบรับตอบสนองดีครับทุกด้านครับผู้บริหารทีมดีทุกด้านดีทุกคนครับผู้บริหารโอเคก็ก็ชื่นชมในในส่วนของนักเตะก็โอเคครับเขาก็ดูแลทุกอย่างก็
อืม
เป็นกำลังใจดีแล้วก็แม้กระทั่ง ไปแข่งที่ไหนเขาก็มีพวกมีคนดูแลมีหมอเวลาแมตช์แข่งมีหมอมาดูแล ใครบาดเจ็บก็มีหมอมาร่วมมาเฟ้นให้ตามตาม
อืม
ตามโปรแกรมที่เราขอไว้
อืม
ก็โอเคทุกอย่างไม่มี ปัญหาไม่มีเลยครับในภูเก็ตในทีมไม่มีไม่มีครับตั้งบอร์ดบริหารผู้เล่น อยู่กันแบบพี่แบบน้องมีอะไรบอกกันแล้วก็ บอร์ดบริหารก็ให้เกียรติเราทำงานไม่ไม่ไม่ก้าวก่ายพี่ แชมป์ คงก็คิดถึงแต่มันยาก
อืม
ยากเพราะว่า ทีมแมตช์ฟุตซอลมันเป็นลีกยาวแล้วอีกอย่างเลยยังไม่เจอทีมอีกหลายทีมยังไม่เจอ มันสามสิบแมตช์อะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม
ถามว่าหวังก็หวัง
อืม
หวังทุกทีมครับแต่ว่า ความที่ เรามีนักเตะน้อยอย่างเนี้ยยังมีสองชุดมีแปดคน อย่างเจอชลบุรี สิบสี่ยี่สิบคนก็มียี่สิบห้าคนเขาเล่นได้ทุกคนเลย
อืม
อะไรเขาได้หมดทุกคนเลยบางคนเป็นตัวรองอย่างในทีมชาติอย่างเงี้ย
อืม
มันค่อนข้างจะ ขาดกันนิดนึงกับทีมอื่น
อืมอืม
ในอนาคตอาจจะอาจจะอาจจะสโมสรภูเก็ตอาจจะ พัฒนาถึงถึงขั้นนั้นนะครับ
ครับผม
นี่ก็คงไม่ไม่ไม่หนี top top five ครับ
อืม
น่าจะไม่เกิน top five
ก็คือตามเป้าหมายที่บอร์ดบริหารเขาต้องการอืม
ตามเป้าหมายครับตามไม่ไม่เกิน top five ให้อยู่ประมาณเนี้ยครับตอนนี้บางเด็กสองคนก็ยังยังบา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 งแมตช์อาจจะแบบเป็นนอกบ้านเรื่องพละกำลังนิดนึงต้องต้องต้องเพิ่มเรื่อง weight training นิดนึง
อืม
นะครับช่วงปิดพักเล็กเนี่ย อาจจะอาบนิดนึง ตัวแทนของนักฟุตซอลภูเก็ตยูไนเต็ดทั้งทีมก็ฝากถึงชาวภูเก็ตทุกทุกทุกคนเลยครับฝากเข้าไปเชียร์เยอะๆครับเพราะมีแต่ลูกหลานชาวภูเก็ตเล่นส่วนใหญ่แล้วก็ เล่นเพื่อชาวภูเก็ตได้มีความสุขแล้วเป็นที่ที่แบบว่า สนามศิวะที่นั่นเป็นห้องแอร์ไม่ร้อนอยากฝากเข้าเชียร์เยอะๆเป็นกำลังใจให้นักฟุตซอลภูเก็ต
อืม
เพราะผู้คนกองเชียร์ก็คือผู้เล่นคนที่หกเลย
อืม
สำคัญสำคัญเหมือนเหมือนผู้เล่นในสนามสำคัญหมดครับกองเชียร์
อืม
เล็กๆน้อยขนมาต้องมาเยอะยิ่งเยอะยิ่งดีครับเป็นกำลังใจให้ลูกหลานภูเก็ตได้มีกำลังใจเล่น เพื่อชาวภูเก็ตจะได้มีความสุขขอบคุณมากครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ ผมอยู่ภูเก็ตอยู่แล้วนะครับคือคือบ้านเกิดอยู่ที่นี่แล้วก็ได้เล่นมาตั้งแต่คัด คัด origin ไอ Cat Original League ขึ้นมา แล้วก็ เป็นตัวแทนได้ขึ้นมาเป็นเล่นลีก เป็นความตั้งใจของ ของคนภูเก็ตอยู่แล้วครับที่จะให้ฟุตซอล กับทีมภูเก็ตเราได้เล่นในลีกของประเทศครับ เป็นเพราะนักเตะทุกคนรวมใจกันเล่นครับทุกทุกคนเล่นได้ดีครับไม่ว่าจะเป็น มันอาจจะมีเอ่อเกมเยือนนะครับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือบางทีการเดินทางไปครับมัน มันไม่ได้พักครับไม่ได้พักแค่วันสองวันบางทีมันอาจจะเป็นล้าอะไรครับแต่เกมในบ้านนี้เราเรามีกองเชียร์ที่ดีครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะกองเชียร์ เป็นผู้เล่นตัวที่หกของเรา เลยทำให้ทุกคนมีกำลังใจมีอะไรที่จะเล่นครับวิ่งสู้กันครับ เล่นได้ดีนี้ แทบทุกคนนะครับความความคิดของผมนะครับเพราะว่าทุกคนลงไปทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับทุกคนเล่นได้หมดครับ เกมที่กดดันนะครับน่าจะเกมไปเยือนชลบุรี เกมเยือนชลบุรีครับอย่างน้อยอืม เพราะผู้เล่นเขาเป็นผู้เล่นระดับระดับ ทีมชาติครับและของเราเนี่ย ก็คือไปเยือนด้วยไปเยือนด้วยแล้วก็ ต้องยอมรับครับว่าชลบุรีทีมไม่ดีแล้วก็เรา ก็ต้องพัฒนาขึ้นไปอีกครับเพื่อที่จะได้สู้กับเขาได้ ก่อนอื่นภูเก็ตนี้ตั้งเล่นลีกมาปีแล้วยังไม่เคยขึ้นถึงอันดับสองครับ ปีนี้ก็ดีครับขึ้นมาถึงอันดับสอง ก็ อย่างที่ตั้งตั้งไว้แต่ตอนแรกครับว่าเลกแรกนี่ก็ต้องคือติดหนึ่งในสี่ครับเลกแรกก่อนก็ ต้องทำให้ดีปีที่แล้วครับปีแล้วได้อันดับห้าแชมป์ครับยังมองไม่ถึงนะผมมองแค่อันดับสองหรือสามนะครับ เพราะว่า ต้องออกไปเยือนเกมเยือนนี้เราต้องปรับปรุงครับเพราะว่าเกมเยือนบางบางแมตช์ตรงเนี้ยเรา อย่างเช่นเกมสุดสาครครับ บางทีเรานำไปเนี้ยเราไปประมาทแล้วก็ แล้วก็ไปผ่อนเกมเนี้ยก็เลยโดนมาเลยครับน่าจะอยู่ที่ประมาณที่สองหรือที่สามนะครับ ผมมองนะที่สองหรือที่สามเนี่ย ภาษากลางดีกว่า
ภาษากลางก็ได้ครับ
ก็ขอให้เข้ามาเชียร์เยอะๆนะครับเพราะว่า โรงยิมของเราก็อย่างทุกทีมครับ เป็น โรงยิมที่ว่าไม่มีแอร์ครับแต่ของเรามีแอร์ให้นั่งดูสบายครับแล้วก็แล้วก็จุผู้ชมได้ถึง สี่พัน คนครับก็เข้ามาเชียร์เยอะๆครับ เพื่อ ทีมภูเก็ตของเราทีมภูเก็ตของเราครับ
นั่นเป็นเรื่องราวของภูเก็ตยูไนเต็ดนะครับกับการเตรียมทีมแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาครับแฟนบอลก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยกันต่อครับ กลับมาช่วงที่สองนะครับของ Futsal Addict ในสัปดาห์นี้ครับไปดูที่ข่าวสาร ของการฟุตซอลไทยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาไปเริ่มกันที่ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก ออกมาประกาศห้ามนักเตะขึ้นทะเบียนกับการแข่งขันฟุตซอลที่เข้าร่วมในฐานะนักฟุตซอลอาชีพห้ามเข้าแข่งขันฟุตซอลเดินสายตลอดทั้งฤดูกาลหลังจากที่มีนักเตะหลายคนออกไปแข่งขันในช่วงที่ฟุตซอลพักระหว่างสัปดาห์ การห้ามนักฟุตซอลไม่ให้เดินสายในการแข่งขันรายการอื่นถือเป็นข้อตกลงที่ประชุมกันก่อนที่ฟุตซอลลีกจะเปิดฤดูกาลซึ่งทุกสโมสรต่างมีความเห็นร่วมกันและได้ข้อสรุปว่านักเตะจะไม่สามารถทำการแข่งขันรายการอื่นๆได้นอกจากรายการที่ฝ่ายจัดการแข่งขันกำหนดเอาไว้พร้อมกันนี้หากมีนักเตะคนใดฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษตามที่กำหนดไว้ทั้งปรับเงินและแบนไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันซึ่งทางฝ่ายจัดจะชี้แจงมาให้ทราบโดยทั่วกัน ไปต่อที่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่ได้โปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพที่ประเทศเวียดนามล่าสุดได้มีการประกาศรายชื่อผู้เล่นจำนวน ยี่สิบห้า คนออกมาแล้วประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูมีศักดิ์ชัยหาไมตรีจากการท่าเรือประเทศไทยคณิสรผู้พันจากการท่าเรือประเทศไทยคทาวุฒิหานคำพาจากชลบุรีบลูเวฟและอัศมิงตาเละจากแบงคอก เอฟ ซี ผู้เล่นมีจิรวัฒน์สอนวิเชียรชลบุรีบลูเวฟปิยพันธ์รัตนะจากแคท เอฟ ซี ปัญญาโบคำจากอยุธยาซิตี้ชวัฒน์แจ่มกระจ่างจากการท่าเรือประเทศไทยกวินวิบูลย์รัชกิจจากนนทบุรี ริมเส้นมีกฤษดาวงแก้วกิจยศแลมเขตสุธิพรกัจเจริญจากชลบุรีบลูเวฟนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์จากแบงคอก เอฟ ซี ปัญญาอรัญภูวนาจากแบงคอก เอฟ ซี อาริฟอาฮามะจากการท่าเรือประเทศไทยกองลาเหล็กก้าจากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่นเปียนันุสยาจากราชนาวีวิวัฒน์ไทยเจริญจากแคท เอฟ ซี สารัตอินปันจากศรีปทุมศรีสะเกษอติราชสิทธิศักดิ์จากนนทบุรีและสิทธิชัยชมบ้านแพ้วจากสมุทรสาครขณะที่หน้าเป้ามีสุภวุฒิเถื่อนกลางและพิรพัฒน์แก้ววิไลจากชลบุรีบลูเวฟเจษฎาชูเดชจากราชนาวีและบรรลบปานสมสวยจากอยุธยาซิตี้ โดยวิกเตอร์แมนเตรียมจะตัดให้เหลือผู้เล่น สิบสี่ คนภายหลังโดย ยี่สิบห้า คนนี้จะเข้ามาร่วมซ้อมเป็นครั้งแรกในวันที่ สิบหก เมษายน และจะเดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนก่อนจะเดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนต่อไป ปฐวีกรรื่นเสือเฮดโค้ชของทีมฟุตซอลนนทบุรีออกมากล่าวถึงกวินวิบูลย์รัชกิจนักเตะดาวรุ่งของทีมที่ถูกเรียกเข้าไปติดทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเพื่อเข้าร่วมทดสอบฝีเท้าในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียว่าเป็นรางวัลตอบแทนของการทำผลงานได้ดีในช่วงที่ผ่านมาและก็มีโอกาสที่จะติดทีมชาติไทยชุดนี้เดินทางไปยังประเทศเวียดนามด้วยโดยโค้ชแอนกล่าวว่าที่ผ่านมานอกจากอดิราชสิทธิศักดิ์และธนาทิพย์แสงสางที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วยังมีกวินที่ตนเองคิดว่าเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากที่มีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งนี้โดยตนเองยอมรับว่านักเตะรายนี้ทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัดและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงความทุ่มเทที่อาจจะทำให้สะดุดตาวิกเตอร์เฮอร์แมนแม้ว่าในทีมฟุตซอลทีมชาติไทยจะมีนักเตะตัวเก่าหลายคนแต่ตนเองเชื่อว่ากวินมีโอกาสที่จะพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้ สำหรับกวินรัชกิจวิบูลย์เป็นผู้ทำประตูชัยให้กับนนทบุรีบุกไปชนะเชียงใหม่ฟุตซอลคลับสี่ประตูต่อสาม อุทัยธานีฟุตซอลคลับทีมน้องใหม่ในศึกไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกที่ยังหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอในที่ลงสนามมาเก้าเกมเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนรั้งอันดับสุดท้ายของตารางไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกเทิดศักดิ์บุญศรีผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมอุทัยธานีได้ออกมาเปิดเผยว่ารู้สึกเสียดายที่หลายเกมเล่นดีแต่จังหวะจบสกอร์ไม่คมทำให้แพ้ไปในที่สุดเชื่อว่าหลังจากจบเลกแรกจะมีคะแนนหนีทีมอันดับสุดท้ายได้และวอนแฟนบอลทีมฟุตซอลอุทัยธานีช่วยเชียร์กันต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะโดยผู้ช่วยของทีมอุทัยธานีได้ให้รายละเอียดว่าในเกมที่พบกับอยุธยาซิตี้ทีมของตนเองมีโอกาสยิงประตูหลายครั้งแต่ปัญหาก็คือเรื่องของการจบสกอร์รวมถึงมีปัญหาเรื่องของแนวรับที่ยังคงต้องเร่งปรับจังหวะเข้าหากันและความฟิตที่ยังไม่มีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามตนเองเชื่อว่าอีกหกนัดก่อนจบเลกแรกจะทำแต้มหนีอันดับสุดท้ายได้อย่างแน่นอนและหวังว่าแฟนฟุตซอลชาวจังหวัดอุทัยธานีจะเข้ามาเชียร์เพื่อให้โอกาสนักเตะและก็เป็นกำลังใจให้กับทีมต่อไป มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของศรีปทุมศรีสะเกษหลังจากที่ออกสตาร์ทในศึกไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสี่ มาเก้านัดรั้งอยู่อันดับสิบสองของตารางด้วยผลงานชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ห้าเก็บได้สิบคะแนนล่าสุดเศรษฐกรชัยชื่นตาเฮดโค้ชของทีมได้ออกมากล่าวกระตุ้นลูกทีมว่าให้ลืมผลงานที่ผ่านมาและรีดฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ในเกมที่เหลือเพื่อหวังตีอันดับหนึ่งในเจ็ดของตารางก็จะมีการเสริมทัพนักเตะเข้ามาในช่วงเลกที่สองเพราะว่านักเตะตัวหลักตอนนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนหลายราย อดีตนายด่านทีมฟุตซอลไทยได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ผ่านมาเก้านัด ทีมของตัวเองอยู่อันดับสิบสองซึ่งเป็นผลงานที่ไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเกมนอกบ้านที่ทำได้ไม่ประทับใจส่วนตัวมองว่าปัญหาเกิดจากการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักแต่อย่างไรก็ตามจะให้ลูกทีมทุกคนรีดฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ในช่วงที่เหลือของเลกแรกเพื่อทำอันดับให้กลับมาติดหนึ่งในเจ็ดของตารางส่วนเรื่องของการเสริมทัพจะมีการติดต่อนักเตะ สองถึงสาม คนเข้ามาโดยจะเน้นไปที่ผู้เล่นไทยเป็นหลักเพราะตอนนี้มีนักเตะตัวหลักในทีมอย่างสารัตอินปันวัชระไรศรีคุมทรัพย์วงศาพิจารณ์และบรรหารขันติชัยกระจรมีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังจนต้องฝืนลงสนามขณะที่ตัวนักเตะต่างชาติอย่างโรมูโอโดและมาโกสก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เช่นเดียวกัน และเป็นข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามไฮไลท์ในศึกไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกทั้งกลางสัปดาห์และสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ กลับเข้ามาช่วงที่สามนะครับของ Futsal addic ในสัปดาห์นี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปดูไฮไลท์เกมการแข่งขันในศึกไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกนัดวันพุธที่สิบเก้ามีนาคมนะครับแล้วก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับยี่สิบสองและยี่สิบสาม คู่แรกเล่นกันที่นอร์ทกรุงเทพครับ แคท เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับแบงคอก เอฟ ซี ทีมเยือนก็ส่งผู้เล่นชุดหลักลงสนามนะครับวรุษหวังสมแอลนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ ออกสตาร์ทมาจังหวะนี้ครับนาวินได้โอกาสซัดก็แม่แต่ว่าโดนปฏิเสธโดยผู้รักษาประตูของ แคท เอฟ ซี ครับปัดออกไปได้ แบงคอกสวนกลับมาบ้างครับจังหวะนี้ได้โอกาสยิงแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห ขึ้นนำนาทีที่สิบ ห้านะครับ ศรีโรจน์ปัญญาธีระวงศ์ครับ ยิงเข้าไปครับจังหวะนี้ แล้วดูครับจังหวะสวนของแคทครับเบิ้ลขึ้นมาหลุดเลยครับจังหวะนี้แล้วได้โอกาสยิงจ่อๆครับ ปิยพงษ์สองผิวครับนาทีสิบเจ็ดไหลเลยครับหลังจากได้ประตูแรก ดูครับเบิ้ลขึ้นมาจังหวะนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ต้องชมศรีโรจน์ปัญญาธีระวงศ์ด้วยที่จับบอล first touch ได้ดีนะครับแล้วก็จ่ายให้กับเพื่อนได้ยิงจ่อๆครับปิยพงษ์สองผิวซัดเข้าไป ครึ่งหลังครับมาได้ประตูที่สามนะครับจังหวะนี้ครับ วิวัฒน์ไทยเจริญ ยิงให้แคทนำห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์เท่านั้นไม่พอครับมาได้ประตูที่สี่นะครับ ปิยพงษ์สองผิวซัดประตูที่สองของตัวในเกมนี้ครับ ทำชิ่งกันเข้ามาแล้วเนี่ยครับวอลเล่เข้าไป แต่ว่าท้ายเกมครับภาสกรสกลวารียิงไกลจังหวะนี้ครับให้กับแบงคอก เอฟ ซี ไล่ขึ้นมาเป็นสี่ประตูต่อหนึ่ง แต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับทำให้จบเกมครับ แคท เอฟ ซี เอาชนะแบงคอก เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อหนึ่งเก็บสามคะแนนครับ คู่ต่อมาที่บูเวฟอารีนานะครับ ชลบุรีบูเวฟพบกับอุทัยธานีฟุตซอลคลับเกมนี้แปดประตูเลยครับ ออกสตาร์ทมาสุภวุฒิได้โอกาสยิงก่อนครับและดูครับลูกสูตรครับซาปาครับซัดประตูแรก นาทีสิบสี่ครับให้กับชลบุรีบูเวฟขึ้นนำ ดูลูกสูตรครับชิ่งเข้ามาในเกมเร็วมากครับแล้วหลังจากนั้นครับก็ไหลเลยครับ สุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับนาทีสิบห้าครับถัดมาหนึ่งนาที ต้องชมณัฐวุฒิศรีหลังไพโรจน์ด้วยนะครับที่ไหลมาจังหวะนี้ ตอนนั้นไม่พอครับกฤษดาวงแก้วหลุดเข้าไปยิงครับ สามประตูต่อศูนย์นาทีสิบเก้า เกมเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะครับดูครับทำชิ่งมาเจรวัฒน์แล้วเบิ้ลออกมาที่กฤษดาครับ ครึ่งหลังยังได้ประตูเพิ่มครับชลบุรีบลูเวฟเกมมาผิดพลาดนะครับและจิรวัฒน์สอนวิเชียรซัดเข้าไปครับ ประตูที่สี่นะครับ หลุดมาโล่งๆเลยครับสุภวุฒิจ่าย ณัฐวุฒิศรีหลังไพโรจน์นะครับไหลขึ้นมาสุภวุฒิแล้วจังหวะนี้ครับเรียบร้อยเลยครับกฤษดาวงแก้ว นาทียี่สิบสามครับนาทีเดียวกันเลยนะครับกับลูกยิงของเจรวัฒน์เมื่อสักครู่ ไปไกลเลยครับและดูจังหวะนี้ครับไหลขึ้นมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ เกียรติยศแชลมเขตนะครับให้มาที่สราวุธใจเพชรแล้วแตะจังหวะนี้คืนมาให้ครับ นาทียี่สิบสี่ นาทียี่สิบหกครับสราวุธมายิงประตูแรกของตัวเองในฤดูกาลครับ นำห่าง แปดศูนย์ นะครับ ท้ายเกมครับอุทัยมาได้ประตูหนึ่งประตูนะครับจากอาทิตย์อาสนาครับทำให้จบเกมชลบุรีบลูเวฟชนะไป แปดหนึ่ง คู่ต่อมานะครับที่สนามนอร์ทกรุงเทพสมุทรสาครพบกับศรีปทุมศรีสะเกษ เจ้าบ้านในชุดสีฟ้าครับทีมเยือนฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับในชุดสีส้ม ผิดจากปีที่แล้วเลยครับ ปีนี้มีปัญหาผู้เล่นเจ็บมากมายเลยทำให้ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สมุทรสาครตั้งเกมขึ้นมาได้ครับแล้วก็หลุดขึ้นมาจังหวะนี้โล่งๆเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอกสิทธิ์แก้วคงเมือง แนวรุกตัวเก่งของทีมเลยครับ หกนาทีนำแล้วครับสมุทรสาคร แต่ว่าดูครับจากความผิดพลาดของผู้เล่นสมุทรสาครเองนะครับ บอลมาถึงมาร์กอสวินิซิอุสแตะมาแล้วซัดจังหวะนี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตีเสมอได้ทันควัน นาทีที่แปดครับหลุดเข้าไปยิงจังหวะนี้ นี่ครับแตะเข้ามาเข้าขวานะครับแล้วยิงยัดเสาสองเลยครับ แต่ว่าครึ่งหลังครับเป็นศรีปทุมศรีสะเกษมาพลิกขึ้นนำครับสองประตูต่อหนึ่ง ภูมิทรัพย์วงศาพิจารณ์นะครับ ยิงอัดเข้าไปจังหวะนี้ เกมเหมือนจะดีครับแต่สุดท้ายครับมาโดนตีเสมอครับ สมุทรสาครได้ประตูตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองนะครับ เอกสิทธิ์แก้วคงเมืองครับ นี่ครับชาร์จจ่อๆเข้าไป และไม่ทันอะไรครับเอกสิทธิ์มาซัดแฮตทริกนะครับต้องชมนาทีทุศิริครับที่เปิดกลับเข้ามาและเอกสิทธิ์ชาร์จเข้าไปง่ายๆครับ ให้สมุทรสาครพลิกนำสามประตูต่อสอง ต้องชมนาทีด้วยครับที่พลิกจังหวะนี้แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ครับสามคะแนนของสมุทรสาคร